สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพ่นน้ำหมัก ต่อจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้พ่นไม่เสร็จ น้ำหมัก หนึ่งลิตรต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ผสมเสร็จคนให้เข้ากันแล้วก็ทำการฉีดพ่นให้ทั่วทั้งลำทั้งลำต้นนะครับ ตัวน้ำหมักตัวนี้จะช่วยในการบำรุงต้นยางครับบำรุงหน้ายางแล้วก็ทำให้น้ำยางออกเยอะครับ ผลผลิตได้เพิ่มขึ้น เสร็จแล้วหนึ่งเป้เป้ที่สองก็เหมือนเดิมครับผสม หนึ่งลิตรต่อน้ำยี่สิบลิตร วันนี้ก็คงต้องพ่นให้เสร็จครับเพราะว่า มันเหลือไม่ถึงครึ่งแปลงละ พ่นเสร็จวันนี้ก็รออีกหนึ่งเดือนครับ หนึ่งเดือนจะพ่นหนึ่งครั้ง เพื่อบำรุงต้นยางครับ